It feels so simple, loving always. It feels just right, I can't explain it.
โย่สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกครั้งกับช่อง V Texture นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Carx Street เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมกันมาตลอดนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ก็วันนี้เราอยู่กับ Honda Civic อี จี ยู เอส ดี M Style ของเราเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าน้องสีหมอกของเรานั่นเองเดี๋ยววันนี้เราจะพาน้องสีหมอกนะครับ ไปรับเพื่อนใหม่นะครับ เป็นรถคาสองเพื่อมาแข่งด่านคาสองด่านนี้นะครับ คันโจสปิริตนะครับผม เพราะว่าต้องใช้รถคาสองนะ ใช้เรตติ้ง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ด้วยนะครับ ด้วยรางวัล สี่หมื่น นะครับ อ๋อ โอเค พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคาสองมีรถอะไรบ้างนะครับ คันแรกนี่เป็น เอ็ม สี่สิบหก เลยนะ อันนี้ อาร์ สามสอง อืม โอ้ สองร้อยสามสิบสาม ม้าเนี่ยสวยว่ะ นี่นี่รถเมกันมาเซอร์นะ หูย สองร้อยเก้าสิบสาม ม้า อันนี้น่าจะฟอร์ดนะ อันนี้เหมือนรถหน้าปกคลิปเลย นี่ Type R นะครับ Honda Civic Type R เอฟ เค แปด ส่วนนี้ Subaru Impreza ครับ ฉายาแมวอ้วนนะ อันนี้น่าจะเป็น Nissan Silvia เอส สิบห้า นะครับ สองร้อยยี่สิบเก้า แรงม้านะครับ อืม มีอะไรอีกบ้างนี่มี Toyota Supra ด้วย โอ้โห ตัวตำนานเลยตัวเนี้ย อันนี้ อาร์ สามสี่ เอารุ่นไหนดีเพื่อน อาร์ สามสี่ ดีไหม แต่ อาร์ สามสี่ นี่คือคนเล่นเยอะมากนะ เพื่อนผมไม่อยากเล่นแล้วอะ คือคนใครๆก็ขับ สามสี่ อะ <laughs> คือมันเกลื่อนมากนะครับ เดี๋ยวเจ้า Evo Evo ก็ ก็คนก็เล่นเยอะเหมือนกันนะ Evo นี่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะเพื่อนๆ อืม น่าจะเป็น Evo แปด นะ หรือว่า Evo เก้าอ๋อ Evo เก้า อันนี้ สามเจ็ดศูนย์ แซด นะครับ เฮ้ย อันนี้ใช่รถจอห์นวิกปะเนี่ย <laughs> มาแตงปะ มาแตงจอห์นวิกใช่ปะ อันนี้ เอ็ม เก้าสิบสอง นะครับ โอ้ย สามร้อยสี่สิบสอง แรงม้า โอ้ย โคตรแรงอะ แต่รถหนัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลนะครับ เอา อาร์ สามสี่ ดีไหมอะ แต่ว่าคนเล่นเยอะแล้วอะ ผมว่าผมไม่เอาดีกว่านะ ผมว่าผมจะเอาคันนี้ Subaru Impreza นะครับ ใครๆก็รู้จักนะครับ ในฉายาวงการรถซิ่งของจริงนี่คือแมวอ้วนนะเพื่อนๆ Subaru เป็นรถขับสี่นะครับ มีเครื่องบ็อกเซอร์นะ ซึ่งเสียงก็จะเป็นเอกลักษณ์กว่าใครนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องบ็อกเซอร์ด้วยนะ เป็นสูบนอนนะครับ เพื่อนๆทำให้จุดสูงถ่วงค่อนข้างต่ำนะครับ โอเคครับ ผมจะเลือกคันนี้แล้วกันนะครับ อ๋อ ดูดีมีความรู้ด้วยนะ <laughs> โอเคครับ อย่างแรกคือเราต้องเลือกที่รถแล้วก่อนนะครับ เราต้องเลือกกลับไปที่บ้านก่อนนะครับ อ๋อ เราสามารถขายรถคันเก่าได้ด้วยนะเพื่อนๆ โอเค อันนี้เราเปิดโรงรถที่บ้านเราแล้วนะครับ บ้านเราหลังแรกเลยนะ อยู่ที่ท่าเรือนู่นเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันจะเป็นยังไง นี่มาแล้วครับ น้องซูบี้นะ ชุมชนซูบี้ไง คนขับซูบารุเขาจะมีฉายานะครับ คือซูบี้นะครับ อันนี้เรื่องจริงนะเพื่อนๆไม่ใช่มุกนะ คือเป็นซูบี้นะครับ หรือว่าซูบารุนั่นเองนะครับ นี่น้องแมวอ้วนนะครับ อ๋อ นี่ขนาดยังไม่แต่งนะ โอ้ย สวยอยู่นะเพื่อนๆ ไป เดี๋ยวเราไปแต่งกันดีกว่าครับ เดี๋ยวร้านแรกเราไปที่ เอ่อ เราต้องไปร้าน ร้านอะไรนะลืม <laughs> ร้านนี้ ร้านสไตล์ช็อป โอเค เพื่อไปแต่งพวก body part แล้วก็ล้อนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมอาจจะไม่ได้แต่งให้ดูทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันแต่งค่อนข้างนานมากนะครับ
A few minutes later.
โอเค มาถึงแล้วนะครับเพื่อน วันนี้อาจจะมีคลิปบางส่วนที่ผมตัดไปตัดมานะครับ ว่าแต่งแล้วมันนานมากนะ เดี๋ยวมาดูอย่างแรกเลย body part นะครับ รอบคัน อันนี้ อันที่หนึ่ง อืม ดูเรียบๆนะ สไตล์ผมจะชอบแต่งเรียบๆนะครับเพื่อนๆ ผมไม่ชอบแต่งแบบให้มันเยอะ มันอลังการนะ ผมไม่ค่อยชอบ ผมชอบเรียบๆ ดูคลีนๆ อันนี้ก็แนวสนามนะ อันนี้เหมือนสนาม track เลยอะ เหมือนรถ track เออ รถ track รถในสนามแข่งอะ เออ ก็ดูเท่ดีนะ แต่ผมไม่ค่อยชอบหรอก เมื่อกี้ผมน่า เอ่อ อันนี้ก็ดู ดูดุนะ แต่ไม่ใช่แนวผมว่ะ <laughs> อืม นั่น หรือจะอันนี้ อันนี้ก็ดูดีนะ ไม่อลังการเท่าไหร่ แต่มันแบบ ไม่ใช่แนวอะ ผมว่าผมเอาอันนี้ดีกว่า ผมชอบแนวแบบ ไม่ ไม่เยอะมากนะเพื่อนๆ เนี่ยประมาณนี้แหละกำลังดี มาฝากระโปรง อืม โห มันดูเยอะอะ <laughs> ถ้าแต่งไม่ถูกใจใครขออภัยด้วยนะครับ โอเค ผมว่าผมใช้ เออ หรือใช้ของเดิมดีไหมเนี่ย หรือว่าอันนี้ โอ้ย เลือกยากจัง บอกแล้วนะครับเพื่อนแต่งรถนี่คือแต่งนานมาก แต่ว่าผมใช้ของเดิม โอเค ต่อมา rear bumper นะครับ กันชนหลัง อืม ผมก็ชอบอันนี้นะ เป็นชุด body kit ที่มันมากับตอนแรกนะครับ โอ้โห อันนี้โหดไป <laughs> อืม ผมใช้อันเดิมแล้วกันนะครับ ต่อมาหลังคา หลังคาเป็นแบบไหนดี เอ๊ะ แต่นี้มันเหมือนเป็น เป็นกันสาดเฉยๆนะ แล้วก็นี้มีรูฟข้างบนนะ รับลมเพื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> อันนี้ของเดิมนะครับ ผมว่าของเดิมดูดีกว่านะ อืม ผมใช้ของเดิมแล้วกันนะครับ ต่อมาไฟหน้า ไฟหน้า อ่า อันนี้จะ อ๋อ ต่างแค่รมดำแล้วก็มีคิ้วนะครับ อันนี้มีคิ้ว นี้รมดำด้วย อันนี้มีมุมส้ม อันนี้ก็ เฮ้ย อันนี้ก็สวยนะ แต่มันไม่ลงตัวว่ะ ของเดิมเหรอ ของเดิมมีมุมส้มด้วยไง เออ ของเดิมแล้วกัน ต่อมาไฟท้าย อืม ไฟท้ายอันนี้เป็นแบบ อ๋อ เป็นแดงกับ อันนี้แบบเป็นจุดๆ ผมว่าเป็นจุดๆ ดูดีกว่านะ ผมว่าผมใช้เป็นจุดๆของเดิม <laughs> สรุปแต่งไปแต่งมาได้ของเดิมนะ <laughs> อ่ะ กระจกข้างนะครับ กระจกข้างผมใช้อันนี้ดีกว่า อืม อันนี้ อันนี้ อันนี้ดีสุดแล้ว เข้าสุด โอเค ต่อมาสเกิร์ตข้างนะครับ ก็ใช้เป็นของเดิมที่มากับชุด body kit นะครับ ทั้งหลังอันนี้เหมือน โอ้ เหมือนมี roll bar อยู่ข้างในนะ แต่ไม่เอาไม่ใส่ สปอยเลอร์ อืม เฮ้ย อันนี้ดูดีว่ะ อันนี้ใหญ่ไป ผมว่าอันนี้ดีกว่า อันนี้ดูดี โอเคครับ ต่อมาปลายท่อ ปลายท่อผมก็จะให้มันดูแบบ อ้วนๆใหญ่ๆนะ เสียงมันได้ทุ้มๆดุๆ เหมาะกับเครื่องบ็อกเซอร์ของเรานะครับ อันไหนดี อันไหนดี อืม เอาอันนี้แล้วกัน อันนี้ อันนี้ อันนี้ดูดีหน่อยนะ ดูปลาย ปลายท่อดูใหญ่ ต่อมาครับ ลายล้อแม็ก โอ้โห นี่แหละตัวสำคัญเลย เลือกนานที่สุดเลยครับ คือล้อมันมีให้เลือกเยอะนะเพื่อนๆเกมเนี้ย โอเคอันนี้ผมอาจจะตัดไปบ้างนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างนานนะเพื่อนๆ ผมว่าผมจะเอาเป็นลายนี้นะครับ ลาย เอส วัน อาร์ นะครับ นี่ก็จะออฟลึกๆหน่อยนะ เหมาะกับรถที่มีโป่ง wide body แบบนี้นะครับ รถจะได้ดูมีมิติมากขึ้น นี่ใช้ทั้งหมดไป สามหมื่นสี่พัน นะครับ โอ้โห จุกๆ ต่อมาสี โอเค เดี๋ยวมาดูสีกันบ้างว่าจะเอาอะไรนะครับ อืม เอาสีอะไรดีนะ สีแดงไหม เฮ้ย แจ่ม โอ้ย สีแดงแรงฤทธิ์ จะถูกจะแพงขอให้แดงไว้ก่อน <laughs> เฮ้ย ส้มก็สวย อืม สีอะไรดี เฮ้ย แดงนี้ก็สวยว่ะ แดงลาวา แจ่มแจ่ม อืม แต่ว่ายังไงซูบารุก็ต้องสีน้ำเงินนะครับ เพราะมันเป็นเหมือนแบบสีเอกลักษณ์ของชาวซูบารุหรือว่าชาวซูบี้นั่นเองนะครับ โอเค ผมว่าผมเอาสีน้ำเงินนี่แหละ ต่อมาสีล้อครับ ล้อเหรอ โห ล้อแดงเหรอ ปีดไป <laughs> ล้อผมอยากได้เป็นล้อเงาๆนะ เป็นแบบโครเมียมไม่ต้องมีสีเลย อืม นี่นี่นี่ประมาณนี้ โอเคครับ รถเราก็สำหรับร้าน Styling Shop ก็จะประมาณนี้ก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวเราไปแข่ง เอ้ย ไปแต่ง <laughs> ไปแต่งอีกร้านหนึ่งนะครับ พวกขนาดล้อหรือว่าพวก Offset มุม Camber แล้วก็รวมถึงเครื่องด้วยนะครับ ไป พร้อมแล้วไปกันเลย let's go ไปเลยแมวอ้วน นี่น้องแมวอ้วนนะครับ ไหนนะ นี่เดี๋ยวเราไปร้านนี้ครับ Tuning Shop โอเค พร้อมแล้วไปเลย go
A few minutes later.
โอเคครับ เรามาถึงแล้วครับ ทางซ้ายเอียด นี่เนี่ย แหกรั้วเข้าไปดี <laughs> ทางมีดีๆก็ไม่เข้านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูครับ ก็รถเดิมๆตรงนี้อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้านะเพื่อนๆ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งกันเลยครับ เริ่มจากเครื่องก่อนนะครับ ก็กล่อง อี ซี ยู นะครับ นี่ผมว่าผมเอาเป็น Racing ไปเลย โอ้ย เพิ่มที สี่สิบเอ็ด ม้า อ๋อ อันนี้มีเทอร์โบมาให้เราแล้วนะเพื่อนๆ อ๋อ ถ้าเป็นรถที่มีเทอร์โบอยู่แล้ว เราก็ได้เทอร์โบมาเลยนะครับ เออ ดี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  นี่นะ แต่เราอัปเกรดเป็น Racing ก็จะบวกประมาณ สามสิบ ม้านะครับ งั้นผมว่าผมจะจูนกล่องไปก่อนนะครับ เป็นกล่อง Racing นะครับ เจ็ดหมื่นแปดพัน จัดไป ส่วนเทอร์โบอันนี้ยังไม่เอานะครับ ต่อมา camshaft โอ้โห ไม่ได้ว่ะ เกิน โอ้โห นี่ก็เกิน รถเราจะเกินเป็นคลาสสามนะครับ ถ้าเราใส่ของพวกเกรด Racing อ๋อ อันนี้ได้อยู่นะ อยู่คลาสสองนะครับ เกือบเต็ม แล้วก็อันนี้ อันนี้เกินนะ คลาสสาม อันนี้ Racing ก็เกินคลาสสาม โอ้โห แต่งอะไรได้บ้างเนี่ย อันนี้ก็เกินนะครับ คลาสสาม คือถ้าเราแต่งเกินจากคลาสสองไปเราจะไปแข่งสนามไอเคนโจสปิริตไม่ได้นะครับเพื่อนๆ ผมเลยต้องดูก่อนว่าเราจะแต่งอะไรบ้าง อ่ะ อันนี้นะครับ Engine Box จัดไปครับ ผมจะสปอร์ตไปนะ ต่อมาเกียร์ เกียร์มาดูกันครับว่าเอาไหนดี อ่า เกียร์เดี๋ยวเริ่มจากคลัตช์ก่อน คลัตช์เอาเป็นแบบ แบบไหนดีว่า Sport Racing ต้องดูค่า status ดีๆนะครับเพื่อนๆ ไม่งั้นรถเราจะวิ่งไม่ดีด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแต่งตะบี้ตะบันแต่งนะ <laughs> อันนี้สีเหลืองเหรอ Elite จัดไปแล้วกัน เอา Elite อ่ะ ต่อมานะครับ Differential เอาไหนดี อืม รู้สึกของเดิมจะมาเป็นแบบสปอร์ตอยู่แล้วด้วยนะ เออ เหมือนมันลดลงนะเพื่อนๆ มันไม่ได้ดีขึ้นเลยอะ ใช้ของเดิมแล้วกัน ต่อมาเกียร์ เกียร์เอาอันไหนดี เอ่อ โอ้ อันนี้ Max Speed บวกสิบสองนะครับ จัดไป เอาอันนี้ ต่อมา Body Part นะครับ ไล่เบา เอ่อ ไม่ใช่ อันนี้น่าจะเพิ่มแรง downforce นะ เอาอันไหนดีอะ อืม อันนี้ downforce ข้างหน้าบวกสี่ ช่วยในการทรงตัวนะครับ แรง downforce เวลาขับความเร็วสูงๆ ต่อมา Suspension ครับ ช่วงล่าง จัดไปครับ ผมว่าผมจัดเป็น Racing ให้หมดเลย อันนี้ ปีกนกหน้าจัดไป Racing กันโคลงหน้าก็ Racing นะครับ แต่ว่าจานเบรกต้องเอาแบบดีสุด Ultimate ไปเลย ต่อมาอันนี้ กันโคลงหลัง Racing อันนี้ปีกนกหลังก็ Racing ส่วนสปริงก็ Racing เฮ้ย หรือว่าเอาพวกอันอื่นบ้าง อ๋อ แต่มันสุดท้ายใช้เหรียญทองนะ อัน Racing แล้วกัน อ่ะ จัดไปครับ ต่อมาโช้คก็ Racing นะครับ โช้คหลังก็ Racing สปริงหลังก็ Racing เหมือนกันนะครับ อ่า โอเค ต่อมาเรื่องของยางนะครับ อืม ใช้เป็นอะไรดีนะ เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ เอ่อ อืม เอ้ย เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเรามาปรับระยะ camber กันก่อนนะครับ ผมเอาแค่ลบ ลบเท่าไหร่ดี ประมาณนี้แล้วกัน ลบสามหรอ น่าจะกำลังดีนะ อืม ข้างหลังก็เอาเป็นลบ ลบสามจุดห้าแล้วกันนะครับ โอเค จัดไป ต่อมาล้อ ล้อกับขนาดล้อแล้วก็ยางนะครับ ยาง เอ่อ ล้อใช้เป็น สองแปดห้า ยี่ห้า อาร์ ยี่สิบ เลยครับ อ๋อ หล่อๆเต็มๆ นี่ สวยขึ้นเยอะนะ โอเคครับ จัดไป ต่อมาล้อหลังก็ต้องเป็นขนาดเดียวกัน สองแปดห้า ยี่ห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ นี่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย โอ้โห อย่างแพง <laughs> ต่อมายางนะครับ ยางเอาเป็นอะไรดี อืม เป็น Racing บวกสิบเลยดีไหม เอาบวกห้าแล้วกัน <laughs> ต่อมานะครับ อ่ะ เอาไปไหนดีนะ ก็น่าจะเป็น โอ้ แต่ถ้าเป็น Racing เราบวกความเร็วไป ห้า กิโลเมตรเลยนะ เอาไงดีวะ อันนี้บวกสามนะครับ แต่อัตราเร่งลดลงนิดนึง อืม ว่าเอาเป็นแบบ Racing แล้วกันครับ โอเค นี่ โอเคครับ น้องแมวอ้วนของเราก็เรียบร้อยแล้วครับ น่าจะประมาณนี้ครับ นี่ fitment เปี้ยๆยางเต็มๆซุ้มนะครับ นี่ อืม กดลงอีกหน่อยดีกว่า เฮ้ย โอ้โห อันนี้แบบเตี้ยเลียดินเลยนะ <laughs> มาประเทศไทยนี่แหกแน่ๆนะครับ ถ้าไม่มีถุงลม เอาประมาณนี้ไหม เล็งก่อน เล็งก่อน หรือว่าแค่นี้พอ เอาไงดี อืม ขอเล็งก่อนนะเพื่อนๆ นี่ข้างหลัง อืม ทรงมันได้ว่ะ กดสุดแม่งเลยดีไหม <laughs> อมยางเลย เอาขึ้นหน่อยแล้วกัน ผมว่าประมาณนี้นะ กำลังดี ดูไม่เตี้ยเกินไปแล้วก็พอดีพอดีกับยางนะครับ พอดีกับแคมเบอร์ของล้อด้วย โอเค จัดไปครับ ต่อมาอันนี้เราสามารถจูนเครื่องได้นิดหน่อยนะครับ อันนี้ลองสวาปเครื่องไหม โอ้ แต่เครื่องเราแรงกว่าเครื่องพวกนี้อีกนะเพื่อนๆ สุดยอดไปเลย ต้องเป็นอันนี้นะ ใช้ สามร้อยหกสิบ เหรียญทองเนี่ย หู อันนี้เดี๋ยวเรามาดูการจูนบ้างนะครับ อันนี้ใครจูนเป็นบ้างอ่ะ ผมจูนไม่เป็นนะ ผมไม่รู้ว่าเพิ่มแล้วมันดียังไงอ่ะ ใครรู้ยังไงบอกหน่อยนะครับเพื่อนๆ จะได้มาแบ่งปันความรู้กันนะครับ หรือว่าคอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ โอ้ แต่นี้เหมือนแบบเพิ่ม อ๋อ เหมือนเพิ่ม boost เทอร์โบนะครับ พอเพิ่มปุ๊บนี่ โอ้โห รถเราหลุดไปคลาสสามเลยนะ เราเพิ่มได้แค่หนึ่ง step เอง โอเค หนึ่ง step ก็เพิ่มนะครับ <laughs> จัดไปครับ ต่อมาครับ อันนี้เป็นเกียร์นะครับ เกียร์ชิป จูนยังไงวะ ใครรู้บอกผมหน่อยเถอะ จะเป็นพระคุณมากเลย ผมรู้ว่าเกียร์พวกนี้ถ้าจูนดีๆนะ ความเร็วของรถเราจะดียิ่งขึ้นนะครับ ทั้งความเร็วปลาย การออกตัว รวมถึงช่วงการต่อเกียร์ด้วยนะเพื่อนๆ ถ้าใครเป็น หรือว่ามีเทคนิค ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ มาแบ่งปันกันนะครับ สังคมจะได้น่าอยู่ โอเค ประมาณนี้นะครับ น้องแมวอ้วนของเราครับ ซูบี้แมวอ้วน หรือว่า SUBARU IMPREZA นั่นเองนะครับ นี่อย่างหล่อ fitment อย่างได้ สวยว่ะ คันจริงไม่มีตังค์ซื้อไง เลยต้องเล่นในเกม <laughs> โอเคครับ เรากลับออกมามืดอีกแล้วนะทุกคน <laughs> เข้าตอนเช้ากลับตอนมืดทุกทีนะครับ เข้าร้านแต่งทีไร นี่น้องซูบารุของเราครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันหน่อย อืม เสียงนี่เป็นเอกลักษณ์จริงนะ เสียงมันแบบ เสียงมันดุมากอะ เสียงมันทุ้มๆใหญ่ๆนะเพื่อนๆ นี่น้อง SUBARU IMPREZA หรือว่าซูบี้แมวอ้วนของเรานั่นเองนะครับ ก็ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบแนวแต่งรถหรือว่าอยากให้ผมแต่งรถคันไหนให้ดูนะครับ หรือว่าถ้าใครชอบแบบให้ผมแต่งยาวๆแบบไม่ตัดเลยนะครับ แบบละเอียดที่ผมทำที่ผมเล่นนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ยังไงผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่นะครับ แต่ว่ายังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ แล้วเดี๋ยวพบกัน อี พี หน้า เดี๋ยวผมพาทุกคนไปแข่งด่าน Kenjo Spirit นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย